เข้ามา เข้ามากันเร็วๆ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีนักศึกษาทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับอาจารย์ชาวริตบุตรช้างในรายวิชา เครื่องดื่มตามสมัยนิยม หรือว่าภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า Modern Drink นะครับ ในวันนี้เปิดมาเป็นเพลงแบบนี้แน่นอนแบบเป็นเพลงสบายๆ เป็นเพลงจีนๆแบบนี้ วันนี้อาจารย์จะมาเสนอเกร็ดความรู้ดีๆ เรื่องราวของชานั่นเอง เป็นช่วงเวลา Tea Times ละกันนะครับ เป็นช่วงเวลาของการจิบชาละกัน เนื่องจากว่าการเรียนรู้ของเราเนี่ยในรายวิชาเนี้ยมันพูดถึงเรื่องของเครื่องดื่มตามสมัยนิยม เพราะฉะนั้นเราจะพูดกันถึงกระแสเครื่องดื่มตามสมัยนิยมกันทุกรูปแบบเลย อย่างในคลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึง เป็นจำพวกของเครื่องดื่มแบบผสมก็คือ mixed drink นะครับ นั่นก็เป็นเครื่องดื่มประเภทค็อกเทลต่างๆนะครับ วันนี้เราจะเอาใจสายสุขภาพกันนิดนึงจะไปให้ความรู้เกี่ยวกับ เรื่องของชานะครับ Tea Times นะครับ Tea Times โอเค เรามาดูหน่อยว่าวันนี้เราจะไปเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของชาบ้างนะครับ วันนี้เราพูดกันถึง 4 ประเด็นด้วยกันครับผม ก็จะพูดถึงความเป็นมาของชาเนาะ What is tea นะครับ ประเด็นที่ 2 เราจะไปรู้จักประเภทของชาที่เราดื่มกันแต่ละอย่างแต่ละชนิดเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ หลักๆแล้วชาแบบสากลมันมีประเภทไหนนะครับ แล้วก็ไปเรียนรู้ถึงวิธีการชงชาครับ how to drink นะครับ ไปเรียนรู้ถึงวิธีการชงชา จนไปเรียนรู้กันจนถึงเรื่องของประโยชน์ของมัน Tea property นะครับ ก็คือคุณสมบัติของชานั่นเอง ที่เราดื่มกันแต่ละแก้วแต่ละอย่างเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ ชาเนี่ยพูดถึงมันก็มี ความเริ่มต้นมายาวนานเนาะแล้วก็อยู่คู่กับสากลมานานมากนะครับ เราจะไปทำความรู้จักกันนิดนึงว่าในส่วนของชาเนี่ยมันมีอะไรบ้างอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราลองไปเริ่มต้นกันเลยดีกว่า ในความหมายของชานะครับWhat is tea นะครับ ชาเนี่ยความหมายจริงๆแล้วมันคืออะไรนะ พวกเรารู้จักกันดีว่าชาเนี่ยมันเป็นผลผลิตทางการเกษตรนะครับ เป็นผลผลิตทางการเกษตรที่เกษตรกรเนี่ยนิยมเด็ดมาจากช่วงใบ ยอดอ่อน รวมถึงก้านของต้นชานะครับเนาะเป็นพวก camellia พวกนี้ในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า camellia นะครับนำมาผ่านกระบวนการวิธีกรรมในการแปรรูปนะครับที่หลากหลายเยอะด้วยนะครับ แล้วก็ชาเนี่ยความจริงแล้วความหมายมันก็คือเครื่องดื่มเนาะที่มีกลิ่นหอมเนาะได้จากพืชที่ตากแห้งตามชนิดต่างๆ แล้วก็นำมาชงหรือว่าต้มกับน้ำร้อน ซึ่งชาเนี่ยก็เป็นเครื่องดื่มที่มีผู้บริโภคมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกรองจากน้ำแล้ว อย่างที่เรารู้ๆกันก็คือ สิ่งที่เราบริโภคกันเป็นอันดับแรกก็คือน้ำ น้ำเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญของชีวิตมนุษย์ เราต้องดื่มน้ำกันเป็นอันดับแรกอยู่แล้ว ชาเนี่ยเป็นอันดับ 2 รองมาจากน้ำนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยชาเนี่ย มันก็แบ่งเป็นประเภทได้แบบหยาบๆถึง 6 ประเภทด้วยกันเลยนะครับ เราลองไปดูกันว่าประเภทของชาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ Types of tea เนาะมันแบ่งเป็นหยาบๆได้ถึง 6 ประเภทครับ ประเภทที่ 1 ก็จะเป็นชาขาว ชาเหลือง ประเภทที่ 3 เป็นชาเขียวที่เรารู้จักกันดีหรือว่า green tea ชาอูหลงครับผม ชาจีนเนาะ ชาดำแล้วก็ชาผูเอ๋อนะครับ ซึ่งชาพวกนี้ชาทุกชนิดเนี่ยมันก็จะทำจากต้นชาต้นเดียวกันเหมือนกัน แต่มันผ่านกรรมวิธีในการปรุงแต่งที่มันแตกต่างกันออกไปเนาะ เราจะแยกไปเป็นอย่างเป็นอย่างเลยดีกว่า อ่ะ มาที่ประเภทแรก white tea นะครับ หรือว่าชาขาว ประเภทชาขาวเป็นอย่างไรนะ ชาขาวก็เป็น ชาถ้าเราสังเกตจากภาพนะครับ เราจะเห็นว่าลักษณะของมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ ชาขาวเนี่ยความจริงแล้วต้องบอกก่อนว่าชาขาวเนี่ยมีถิ่นกำเนิดมาจากมณฑล ฝูเจี้ยนนะครับ เป็นทางตอนใต้ของประเทศจีนเนาะก็เป็นชาชนิดหนึ่งที่ผลิตจากตูมแล้วก็ยอดอ่อนของต้นชาเนาะ คนก็ปลูกกันมานิยมปลูกกันมาก มีชื่อเสียงอยู่ที่มณฑลฝูเจี้ยน ตอนใต้ของประเทศจีน โดยผ่านกรรมวิธีผลิตชาขาวจากการเลือกต้นชาในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ชาขาวเนี่ยเราเลือกกันตอนช่วงฤดูใบไม้ผลิหลังจากนั้นก็นำยอดชาที่ได้มาผ่านกระบวนการทำให้แห้งครับ ในระยะเวลาที่รวดเร็ว ด้วยวิธีธรรมชาติ จะอาศัยพวกลม แสงแดด ความร้อนอะไรต่างๆ ซึ่งมันจะแตกต่างกับการผลิตชาประเภทอื่นๆ อย่างเช่น ชาเขียวชาดำชาแดงชาอูหลง พวกนี้วิธีการเนี่ยมันจะต่างกัน มันผ่านกระบวนการการทำให้แห้งมาก่อน แล้วก็ ความร้อนเนาะรวมถึงไอน้ำผ่านกระบวนการการหมักสำหรับชาบางประเภท ก็ทำให้ได้ปริมาณสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วมีคุณค่าทางโภชนาการมากนะครับสำหรับชาขาวเนี่ยมีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างมาก รวมทั้งกลิ่นแล้วก็รสชาติของชาขาวเนี่ยมีความสดชื่น ดื่มแล้วจะทำให้สดชื่น มีความนุ่มนวล ชาขาวจึงเป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ อันนี้ในส่วนของชาขาวเนาะก็ถือว่า ดื่มกันมานานแล้วแหละ แล้วก็มีพวกสารต้านอนุมูลอิสระเนาะมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ในส่วนของชาขาวนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าชาขาวเนี่ยอย่างที่บอกวิธีการของเขานะครับ ก็คือการทำให้ชาขาว กว่าจะเป็นชาขาวเนี่ยต้องทำให้เอาชาขาวเนี่ยไปทิ้งเขาเรียกว่า เอาใบชาทิ้งไว้ให้มันสลด แต่ก็ไม่ได้บ่มไว้ ได้รสชาติอ่อนที่สุด แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงที่สุด อันนี้ประเภทของชาขาว white tea นะครับ เรามาดูประเภทที่2ครับในพูดถึง yellow tea yellow tea ก็คือชาเหลืองตรงตามนั้นเลยเนาะชาเหลืองเป็นใบชาที่ไม่ได้ถูกทิ้งให้สลด แล้วก็ไม่ได้บ่มนะครับ แต่ทิ้งใบชาไว้ให้มันกลายเป็นสีเหลือง ดื่มง่าย นิยมดื่มในครอบครัวโดยเฉพาะชาวจีนเนาะต้องบอกเลยว่าชาวจีนเนี่ย จะพูดว่านำเข้าก็ไม่ใช่เนาะเขาก็ คือวิถีชีวิตของเขาเนี่ยผูกพันกับชามาตั้งแต่นานละนะครับ เพราะฉะนั้น เขาก็ถือว่าเป็นต้นกำเนิดของชาเหมือนกัน แล้วก็ลามไปหลาย ๆ ที่เนาะอย่างที่เรารู้จักกันดี ประเภทนี้จะเป็นประเภทของชาเหลืองหรือว่า yellow tea เราลองไปดูกันหน่อยว่า yellow tea จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีที่มาอย่างไรนะครับ yellow tea นะครับหรือว่าชาเหลืองเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นชาที่มีเฉพาะเมืองจีนเท่านั้นนะครับ ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ ชาเหลืองเนี่ย เหมาะกับการดื่มคู่กับอาหารเนาะรสชาติดีมีความหวานฝาดๆเนาะส่วนใหญ่เนี่ยจะผลิตที่มณฑลเสฉวนมณฑลอานฮุย หูหนาน หูเป่ย กวางตุ้ง เจอเจียง แล้วก็กุยโจวนะครับ ซึ่งเราก็จะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันในประเทศไทยเนาะชาเหลืองนะครับ ชาพวกนี้มันก็มีกระบวนการผลิตที่ต่างกันอย่างที่บอก ชาประเภทนี้มันมีความซับซ้อนมากกว่าชนิดอื่นนิดนึง คือใบชาเนี่ยมันใช้เป็นยอดอ่อนที่มีคุณภาพดี ใช้ใบชานะครับ ในขั้นตอนกระบวนการแรกเนี่ยเขาเก็บเกี่ยวมา แล้วก็ทำให้ใบชาเนี้ยเอาใบชาเนี้ยไปผึ่ง เก็บมาแล้วไปผึ่ง จากนั้นก็นำความร้อนสู่ใบชา เป็นกระบวนการ เขาเรียกว่าออกซิเดชันนะครับในขั้นตอนที่3เนี่ยจะเป็นการม้วนชาทำให้มันเป็นกลมแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็ปล่อยไว้ให้มันแห้งเพื่อให้ได้ชาที่มีคุณภาพดีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะต้องทำการตรวจสอบทุกขั้นตอนในการผลิตชาอย่างละเอียดเนาะทุกขั้นตอนสำหรับการผลิตเหล่านี้ ก็ใช้เวลาประมาณ3วันนะครับสรรพคุณของเจ้าชาเหลืองเนี่ยก็ต้องพูดถึงเรื่องการป้องกันระบบประสาทเนาะลดความเครียดถ้าใครเครียดๆดื่มชาเหลืองนิยมแนะนำนะครับแล้วก็ทำให้เราหายเครียดทางด้านกายและจิตใจแล้วก็เป็นการต้านอนุมูลอิสระแล้วก็มีคุณสมบัติ ต้านความวิตกกังวลอีกด้วยนะครับในส่วนของชาเหลืองนะครับต่อไปเราจะต้องไปรู้จักกับชาประเภทต่อไปคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดี กรีนทีนั่นก็คือชาเขียว ชาเขียวเนี่ยพวกเราดื่มกันเนี่ยปกติปัจจุบันนี้ก็เป็นสมัยนิยมเขาก็นำชาพวกนี้มาผสมกับพวกนมหรือว่ากลิ่นสีต่างๆเนาะชาเขียวก็มีรสชาติที่ดีความจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าดื่มชาจริงๆเนี่ยเพื่อสุขภาพอาจารย์แนะนำให้ดื่มแบบเพียวๆเป็นดื่มชาแบบนี้นะครับชาเขียวต้องบอกว่าเป็นชาเขียวเป็นชาที่ไม่ได้ถูกทิ้งให้สลดแล้วก็ไปบ่มเนาะไม่ได้บ่มแต่ยังคงเอาความเขียวเนี่ยเอาไว้ทำให้มันได้กลิ่นความเขียวแล้วก็ความสดของใบชาซึ่งจะบอกเลยว่าชาเขียวเนี่ยมันมีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวอย่างที่พวกเรารู้ๆกันดีเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังก่อนว่าชาเขียวเนี่ยความจริงมันเกี่ยวข้องกับอะไรยังไงเนาะ ชาเขียวเนี่ยเป็นชาที่เก็บเกี่ยวจากพืช ในเช่นเดียวกันกับชาเขาเรียกว่าเป็นพืชชนิดคาเมเลียนะครับเป็นพืชแบบชนิดคาเมเลียเนาะเช่นเดียวกับชาขาวชาดำชาอูหลงเป็นประเภทเดียวกันแต่ชาเนี้ยมันไม่ได้หมักไงอย่างที่บอกเนาะซึ่งประโยชน์ต่อสุขภาพมันก็มีคุณสมบัติในการต้านทานโรคนะครับได้นานาชนิดเลยสำหรับชาเขียวเนาะทำให้เป็นที่นิยมคนส่วนใหญ่เนี่ยนิยมที่จะดื่มชาเขียวหรือว่าชาเนี่ยจะออกเป็นลักษณะเป็นสีเขียวหรือว่าอม ชาเหลืองอมเขียวแบบเนี้ยกลิ่นหอมแล้วก็อ่อนกว่าชาอูหลงนะความจริงแล้วนะครับชาเขียวจึงเป็นที่หลงไหลแล้วก็ราคาสูงที่สุดเนาะ ตรงนี้นะชาเขียวพวกนี้มันก็จะมีรสชาติคล้ายๆกับถั่วเขียวรสฝาดน้อยมีรสฝาดน้อยเนาะ เส้นฉะที่ชงได้ก็จะมีกลิ่นอ่อนๆจนไปถึงเข้มแล้วแต่การคั่วเนาะบางครั้งก็จะมีรสอูมามิถึงรสหวานเนาะก็คือมันกลมกล่อมทำให้บางคนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นลักษณะเฉพาะเนาะบางคนก็นำน้ำชาพวกนี้ ผ่านการกลั่นเขาบอกว่ามันมีผลดีต่อร่างกายครับแต่ในประเทศไทยเนี่ยจะมีการแต่งกลิ่นให้เกิดความน่ารับประทานมากขึ้นเนาะชาเขียวเนี่ยเกิดขึ้นมายาวนานแล้วครับซึ่งความจริงชาเขียวเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นทั้งชาเขียวประเภทแบบญี่ปุ่นเนาะอย่างที่เราทานกันเป็นประจำดื่มกันเป็นประจำเนาะชาเขียวแบบญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นประเภทชา ในญี่ปุ่นมีกรรมวิธีการผลิตด้วยการอบแห้งเนาะ เอาไปทำอบไอน้ำอย่างรวดเร็วแล้วหรือว่าจะไปนึ่งบางชนิดเนี่ยก็ใช้การคั่วแทนการผสมส่วนชาเขียวแบบจีนเนี่ยจะเป็นมีการคั่วแทนด้วยกระทะเนาะมันจะแตกต่างกันซึ่งชาเขียวเนี่ยที่เรารู้จักกันดีๆรู้จักกันดีในทั่วไปในไทยเนี่ยจะมีพวกชาเขียวมัทฉะตระกูลมัทฉะเนาะเกียวกุโระอย่างเงี้ยเซนฉะพวกเนี้ยโฮจิฉะแล้วก็เกมไมจิเกมไมฉะอะไรเนี่ยเนาะจะเป็นแบบญี่ปุ่นแต่ถ้าแบบจีนเนี่ยก็จะเป็นหลงจิงแล้วก็ปูหลัวชุนพวกนี้อันนี้จะเป็นประเภทของชาเขียวนะครับซึ่งมันได้ทั้งแบบจีนแล้วก็แบบ ญี่ปุ่นถูกต้องไหมครับในส่วนต่อไปเราไปเรียนรู้กันในเรื่องของชาประเภทต่อไปลองไปดูที่ชาอูหลง ชาอูหลงก็เป็นชาที่มีชื่อเสียงเนาะที่คนไทยก็นิยมดื่มเขาบอกว่าชาอูหลงเนี่ยกระบวนการของมันก็คือใบชาเนี่ยเราจะทิ้งให้มันสลดแล้วเอาไปนวดเอาไปบ่มเล็กน้อยแล้วมันจะมีรสชาติเข้มก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบ ทานชาแบบเข้มๆนะครับ สักครู่นะครับตอนนี้หน้าจอเป็นอะไรเอ่ย แป๊บนะ สักครู่นะครับเนี่ยเนาะมันเป็น มันสดเนาะมันก็เลยเป็นแบบนี้โอเคขออภัยอาจารย์กดผิดนะครับหรือว่าเราเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคไปต่อครับผมในส่วนของชาอูหลงเนาะชาอูหลงอย่างที่เราบอกชาอูหลงเนี่ยมันเป็นภาษาจีนแน่นอนเนาะก็คือเป็นชากึ่งการหมักเนาะผ่านกระบวนการนวดเล็กน้อยอย่างที่พูดเนาะใช้เวลาไม่นานในการใช้เวลาไม่นานนักเนาะมีกลิ่นหอมรสชาติจะมีความชุ่มคอถ้าเป็น น้ำชาร้อนจะเห็นเป็นสีเขียวของใบชาอยู่เนาะรสชาติจะจืดกว่าชาเขียวนะครับ น้ำชาเนี่ยจะมีสีแดงเข้มลักษณะใบสดระหว่างผลิตบางส่วนเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของชาอูหลงที่อยู่ในประเทศจีนมณฑลฝูเจียนซึ่งเป็นฝูเจียนเนี่ยเป็นภาษาฮกเกี้ยนซึ่งในภาษาจีนจะใช้คำว่าอูหลงชาเนาะอูหลงชา ก็แปลได้ว่าเป็นมังกรดำ ความจริงแล้วเขามีตำนานเนาะที่เกี่ยวกับชาอูหลงมากมายเลยแต่ละตำนานเนี่ยก็จะกล่าวตั้งแต่ในราชวงศ์ชิงเนาะซึ่งเป็นจุดกำเนิดชาแห่งตำนานอู่หลงนั่นเองเนาะตั้งแต่ราชวงศ์ชิงมาแล้วซึ่งมันก็มีสรรพคุณมากมายนะครับเขาบอกว่าชาอู่หลงเนี่ย ใบชาของมันเนี่ยมีสารทานนินเนาะช่วยสลายไขมันในลำไส้ใหญ่ช่วยให้เราเนี่ยสดชื่นมีการกระตุ้นการทำงานระบบประสาทและไหลเวียนโลหิตซึ่งชาอู่หลงชื่อในเรื่องของเขาเรียกว่า มัน มีขึ้นชื่อในเรื่องของการช่วยดูดซึมไขมัน พวกคนที่ควบคุมน้ำหนักเนี่ยมักจะนิยมดื่มชาอูหลงเนาะนอกจากนี้ก็ยัง พูดถึงเรื่องของโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดลดอาการปวดบวมอักเสบเนาะลดคอเลสเตอรอลเนาะเหมาะกับการที่ลดน้ำหนักมีสารต้านอนุมูลอิสระครับแล้วก็ช่วยลดการเกิดมะเร็งและการแก่ก่อนวัยช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดอีกด้วยอันนี้เป็นในส่วนของชาอูหลงเนาะเห็นไหมว่าเราจะดูว่าชาเนี่ยแต่ละประเภทเนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันแต่คุณสมบัติเนี่ยมันก็ชัดเจนเลยนะครับในส่วนต่อไปเราลองไปดูในชาต่อไปอ่ะ black tea นี่ก็จะเป็นชาดำเนาะชาดำก็เป็น ใบชาเนี่ยวิธีการของเขาคือใบชาเนี่ยเขาจะทิ้งไว้เนาะให้มัน สลดเนาะอาจมีการนวดอย่างแรงขย้ำแบบเนี้ยแล้วก็ผ่านการบ่มอย่างเต็มกระบวนการจากวิธีการทำให้แห้งแล้วก็มาหมักนะครับในใบชาเนี่ยจะมีกลิ่นเล็กน้อยแต่เมื่อนำมาชงแล้วจะได้รสชาติที่เข้มข้นเลยทีเดียวเนาะถือว่าblack tea เนี่ยน่าจะเป็นเข้มข้นสุดเนาะ เราลองไปดูซิว่าชา black tea เนี่ยไอ้ black tea หรือว่าชาดำเนี่ยมันเป็นอย่างไรกันแน่แท้ที่จริงแล้วชาดำเนี่ยเป็นชาประเภทหนึ่งที่มีการกระบวนการหมักที่ยาวนานมากกว่าชาอูหลงชาเขียวชาขาวพวกนี้เนาะ ชาดำเนี่ยมีรสชาติที่เข้มที่สุดอย่างที่บอกไปเป็นเข้มที่สุดกว่าประเภทของชาทั้งหมดโดยส่วนมากเนี่ยจะผลิตจากชาสายพันธุ์อินเดียนะครับคนก็จะนิยมเรียกเนาะ ว่า dark tea เนาะ ส่วน black tea เนี่ยเป็นสีแล้วก็กลิ่นรสชาติที่ใกล้เคียงกันแต่มันจะแตกต่างในการชงของคนจีนแค่นั้นเองเนาะภาษาทางตะวันตกเนี่ยจะให้ความหมายว่าชาดำหรือว่า black tea ที่เรารู้จักกันนะครับซึ่งมันก็ มีคุณสมบัติมีเขาเรียกว่ามีประโยชน์สูงอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับมันจะคล้ายๆกันเลยนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า ชา ขอโทษอันนี้เป็นชาดำเนาะ โอเคเราลองไปดูในส่วนต่อไป สักครู่นะครับอาจารย์ขอสลับข้อมูลนิดหนึ่งเนาะยังไงก็ได้ กระบวนการในส่วนของ ข้อมูลเนี้ยอาจารย์นำมาจากวิกิพีเดียนะครับก็ถือว่า ให้ข้อมูลความรู้กับพวกเราจากวิกิพีเดียนะครับเป็นการอัปเดตนะครับไปเรื่อยๆในประเภทต่อไปครับพูดถึง อูเหอทีชาผูเอ๋อขอโทษออกเสียงเป็นชาผูเอ๋อทีนะครับเป็นชาที่ใช้เวลาหมักนานมากมีกลิ่นเฉพาะก็มาจากมณฑลยูนานประเทศจีนนะครับชาผูเอ๋อเนาะ ชาผูเอ๋ออาจารย์น่าจะออกเสียงถูกนะครับผูเอ๋อเดี๋ยวเราลองไปดูว่าความจริงแล้วไอ้เจ้าชาผูเอ๋อเนี่ยมันมี ลักษณะที่ชัดเจนแบบไหน ความหมายของมันคืออะไร ชาผูเอ๋อเป็นชาทางภาคใต้ของมณฑลยูนานครับ แล้วก็มันอยู่ที่อำเภอผู่เอ๋อเขาก็เลยให้เกียรติเรียกว่าชาผู่เอ๋อเนาะซึ่งมีเขาเรียกว่าชนกลุ่มน้อยทางผู่เอ๋อเนี่ยที่อำเภอผู่เอ๋อเนี่ยเขาปลูกขึ้นมานับเป็นชาติที่แบบ เป็นคนคิดค้นขึ้นมาเนาะก็ชนชาติที่ชื่อว่าอีนะครับในอำเภอผู่เอ๋อมณฑลยูนานนั่นเองเนาะเขาก็ ปลูกชาพวกนี้ขึ้นมาเขาบอกว่า ชาเนี้ย เป็นชาที่มีอย่างที่บอกมันมีรสชาติของมันแต่ละที่เนี่ยแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีความพิเศษที่แตกต่างกันซึ่งชาผู่เอ๋อเนี่ยความจริงก็ ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมเนาะในประเทศไทยเนาะ ก็คือเขาบอกว่านับว่าเป็นชาตัวที่แรงมากในปัจจุบันเปรียบเทียบราคาเท่ากับทองคำหมายถึงราคาแพงมาก ชาผู่เอ๋อเป็นชาหมักมีสีดำผลิตจากพันธุ์ใหญ่ พันธุ์ใบใหญ่ ของยูนานเนาะชาชนิดนี้ดื่มได้ ครั้งแรกเนี่ยจะรู้สึกว่ามีกลิ่นแรงรสชาติเนี่ยจะมีความเข้มข้นมากแต่เมื่อดื่มบ่อยๆครั้งต่อเนื่องกันจะรู้สึกติดใจจนลืมไม่ลงเลยทีเดียวต้องลองกันเนาะชาผูเอ๋อมีกรรมวิธีการผลิตแบบโบราณเนาะก็คือหมักอย่างที่เราบอกเนี่ยเขาหมักไว้ในตะกร้าครับในตะกร้าสานอย่างที่พวกเราเห็นในสมัยโบราณเนาะแล้วก็ ลองมันด้วยใบตองหลังจากนั้นก็หมักอัดก้อนตั้งขนาดเท่ากับ หัวแม่มือไปจนถึงขนาดเท่ากับโต๊ะกลมเลยก็มีเก็บไว้นานตั้งแต่1ปี5ปี10ปีจน20ปีแล้วเอามาออกขายมันถึงมีความเข้มข้นไงครับเนาะ อันนี้เป็นในส่วนของชาผู่เอ๋อเนาะลักษณะจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเราจะเห็นว่าประเภทของชาเนี่ยมันมีอยู่6ประเภทหลากหลายมากเลยวันนี้เราก็มาทำการเรียนรู้กันเนาะว่าใน6ประเภทมันมีอะไรบ้างแล้วความโดดเด่นของมันเป็นอย่างไร อ่ะทีนี้มาถึงกระบวนการ how to drink วิธีดื่มชาแน่นอนลักษณะการ ชงชาเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันเนาะก็คือรินจากน้ำร้อนเนาะลงผ่านใบชาแล้วก็ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งก่อนที่เราจะรินน้ำชาออกมาเพื่อดื่มเอารสชาติของมันเนาะแต่สิ่งสำคัญที่สุดเราบอกเลยนะ นี่ตรงนี้ ต้องคำนึงถึงในการชงก็คืออุณหภูมิแต่ระยะเวลา อุณหภูมิกับระยะเวลาที่ใช้เนี่ยซึ่งชาแต่ละประเภทมันก็ต้องการเวลาและอุณหภูมิที่แตกต่างกันดังนั้นถ้าเราจะดื่มให้ได้รสชาติเนี่ยเราจะต้องรู้ถึง การใช้อุณหภูมิแล้วก็ใช้เวลาในตัวชาแต่ละประเภทนะครับเพื่อให้มันได้รสชาติแล้วก็มีความพอเหมาะเนาะในการดื่มมันจะได้มีอรรถรสเท่านั้นเอง แล้วก็ต้องบอกว่าสรรพคุณของชาอันนี้โดยรวม Tea property นะครับสรรพคุณหรือว่าคุณประโยชน์ของเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนี่เขาบอกว่านักวิทยาศาสตร์วิกิพีเดียบอกว่านักวิทยาศาสตร์ชาวสิงคโปร์เขาทำการสำรวจทำวิจัยออกมาเขาบอกว่าการดื่มชาเนี่ยช่วยให้สมองเรามันสดชื่น ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ด้วยนอกเหนือจากนั้นเนี่ยชาบางชนิดอย่างเช่นชาอัญชันชาเจียวกุหลานชาหญ้าหวานหรือว่าชาใบหม่อนพวกนี้มันมีประโยชน์จะช่วยต้านอนุมูลอิสระเนาะเรื่องของอนุมูลอิสระแก่ก่อนวัยอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถลดคอเลสเตอรอลภายในร่างกายได้อีกด้วย แถมยังช่วยยับยั้งโรคมะเร็งและโรคเบาหวานเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าการดื่มชาเนี่ยมันมีคุณประโยชน์มากมายเลยซึ่งมันจะสอดคล้องกันกับในคลิปที่แล้วที่อาจารย์พูดถึงเรื่องของ ประโยชน์และโทษของกาแฟเนาะชาเนี่ยต้องบอกว่ามีส่วนผสมของคาเฟอีนเข้าไปแต่ไม่ได้มากเหมือนกาแฟนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดื่มในปริมาณที่ดีมันก็ดีต่อสุขภาพถ้าเราดื่มในปริมาณที่มากดื่มในปริมาณที่จัดมันก็สามารถทำให้สุขภาพของเราย่ำแย่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าเราจะดื่มแบบไหนถึงจะดีนะครับ วันนี้เรารู้ไปหลายเรื่องเลยเนาะในเรื่องของวันนี้เราพูดถึง4หัวข้อถูกต้องไหมครับเราลองไปทวนกันนิดหนึ่งนะครับ วันนี้อาจารย์ยกมาเกี่ยวกับเรื่องชาโดยตรงเลยความเป็นมาของชาชาคืออะไรอันนี้เรารู้ละเนาะประเภทของชาแบ่งออกเป็น6ประเภทแล้วก็วิธีการชงดื่มรวมถึงคุณสมบัติของมันว่าให้ประโยชน์อย่างไรนะครับอย่างไรก็ดีวันนี้เราพอทราบแล้วในเรื่องของความรู้ซึ่ง classwork ของเราก็ยังคงต้องเดินต่อเนาะอาจารย์อยากจะให้พวกเราศึกษาหน่อยวัฒนธรรมของการดื่มชาเนี่ย ศึกษาวัฒนธรรมการดื่มชาที่มีมายาวนานแล้วเนี่ยแต่ละประเทศเนาะประเทศใดก็ได้เนาะ1ประเทศครับ อัดเป็นวิดีโอศึกษาแล้วก็เล่าให้ฟังหน่อยว่า วัฒนธรรมการดื่มชาของประเทศสิงคโปร์สมมุติว่าเป็นประเทศเอาต้นๆวัฒนธรรมการดื่มชา ของประเทศไทย เป็นอย่างไรเริ่มต้นมาเป็นอย่างไรวิวัฒนาการมาแล้วมีชาตัวไหนที่แบบนำเข้าจากประเทศนั้นๆอะไรแบบเนี้ยเนาะให้เล่าให้นำเสนอหน่อยความยาวไม่เกิน5นาทีครับส่งใน Google Classroom เช่นเดิมอย่าลืมนะครับทำการบ้านนะครับ ก็ศึกษาก่อนเราทำการศึกษาผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับแล้วก็ มาสรุปผ่านวิดีโอให้อาจารย์ดูนะครับทำความเข้าใจกับวัฒนธรรมในการดื่มชาของประเทศต่างๆนะครับและเอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับวันนี้คิดว่าเป็นงานที่ไม่ยากนะครับใครที่ติดขัดปัญหาต่างๆสามารถแจ้งอาจารย์ได้นะครับเราสามารถคุยกันได้นะครับบอกได้เลยว่าจะขอส่งช้าหรือติดธุระอะไรยังไงคุยได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ต้องไปก่อนก็ต้องขอบคุณแล้วก็สวัสดีพวกเราแล้วเจอกันในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้สวัสดีครับ